เรียบร้อยครับตกแต่งเสร็จเรียบร้อยครับคันนี้ครับผมเอก Ford Promotion ครับนี่ Ranger เอ็กซ์ แอล เอส ครับผม ราคาพิเศษนะครับ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ลดราคาพิเศษเหลือราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลองดูชุดแต่งที่ผมจัดให้ก่อนนี่สวยๆเลยเริ่มจากด้านหน้านี่ครับตัวนี้เป็นชุด Victor นะครับเนี่ยตรงนี้นี่ รวมไปถึงตรงกระจังด้านหน้าด้วยเป็น วี สอง นะม้าที่เห็นติดตั้งมานะครับมีไฟตรงขอบข้างด้วย โลโก้คำว่า Ranger ครับนี่ติดตั้งมาเรียบร้อย สกู๊ปหน้าฝากระโปรงตัวนี้เป็นดำเงาตัดแดงนะครับ นี่สวยๆเลยรถที่เห็นนะครับคันนี้เป็นการ wrap สีเพิ่มนะครับนี่ครับเป็นเทา Dano Grey นะครับ wrap สีเพิ่มเข้าไป คันนี้เป็นตัว Ranger เอ็กซ์ แอล เอส ครับ นี่แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยครับยกขึ้นนิ้วนึง ล้อแม็กขอบยี่สิบยาง Dicenti เอ ที ครับตรงนี้คิ้วล้อเป็นของ Victor เลยใส่ติดตั้งเข้ามา นี่ครับ สวยๆนะครับแล้วก็ตรงบันไดเหล็กด้านล่างนี่ครับเปลี่ยนเป็นของ Outlander นะ รวมไปถึงตรงกาบข้างฝาประตูนี่ครับเป็นของ Victor ครับ ทำสีดำเงาครับผมตรงนี้ ข้อไฟหน้าไฟท้ายกันรอยมือจับตรงนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ roll bar ด้านบนนี่ของ Outlander สติกเกอร์คำว่า Ranger ครับนี่ติดตั้งเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ราวหลังคาที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาครับ ฟิล์มเซรามิกคิ้วกันศาสตร์ ด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวไฟท้ายครับที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น Full แอล อี ดี ตรงนี้รวมไปถึงตรง กาบข้างหลังครับตรงนี้ครับชุดครอบเข้าไปครับ FORD นะครับตัดดำเงาตัดแดงนะครับ กันชนเหล็ก Outlander ด้านหลังครับพร้อมห่วงลากจูงเลยนะครับมาสามตำแหน่งเลยรวมไปถึงไฟถอยตรงนี้ด้วยนี่ครับสปอตไลท์ตรงนี้ นี่ครับ ลองดูรอบๆคันก่อน นี่ครับ ลูกค้าคันนี้ เราต้องไปส่งรถที่ต่างจังหวัดนะครับ อย่างที่บอกครับเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยแล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านลูกค้าเลยครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในของ เอ็กซ์ แอล เอส หน่อยเห็นลูกค้าถามมาหลายท่านแล้วว่าภายในเป็นไงบ้างนี่ครับภายใน นี่ครับได้เบาะหนังแท้จากโรงงานมาเลยนะครับตรงนี้ อ่าผมแป๊บหนึ่งครับ หน้าจอนะครับสิบนิ้ว นี่ ใหญ่ๆเลยครับเกียร์ออโต้ ตรงพวงมาลัยครับ multifunction มีครบครับ ตรงนี้ครับไฟหน้าออโต้นะครับ นี่มีครบครับตรงนี้คือไฟแก๊ปหลังคานี่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปตรงนี้ครับเป็นไฟแก๊ปหลังคานะครับ ดูเบาะหลัง นี่ครับภายใน กว้างนะครับภายในกว้างเลย นี่ครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ไฟแก๊ปหลังคาด้านบน โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมเอก Ford Promotion ครับโปรโมชั่นดีๆนะครับคันนี้ราคารถ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทลดราคาพิเศษเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับชุดแต่งแบบนี้ผมดูแลให้ครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ